หนึ่ง สอง สาม ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Mauk นะ มาต่อกัน part 2ครับ ไปบ้านหลังนี้ ไป อุ้ย เข้าทางไหนวะ หมู่บ้านหลังที่สองก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน เริ่มหาของกันได้เลย เห็นอะไรบ้าง ไหน เรียน ออกไปได้ไหม ขี้เกียจเก็บมาก อยากเก็บเลย หมามันเป็นหยังวะ ห้องหยังวะ ไปบ้านหลังที่สอง บ้านหลังแรกไม่มีอะไรเลย บ้านหลังที่สองยิ่งแล้วใหญ่ ให้ตายสิ บ้านหลังนี้ก็ใช้ได้แฮะ อยากอยู่เลยเหรอ ไปครบยังวะ มาหาอะไรในบ้านนี้วะ อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลย อยู่เยอะซะด้วย เจออะไรเลย แล้วจะไปหาที่ไหนดีวะ ถ้าไม่อยู่แถวนี้ก็อยู่แถวสูง ชิบหายแล้วไง ทำไมเราไม่ได้ไปที่มืด วางไว้ให้แล้ว มันก็ไม่มีอะไร ตายเถอะ พื้นที่เต็ม What the fuck ชิบหายแล้ว อยู่ตรงไหนของบ้านวะเนี่ย อยู่ในนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ ไปดูหน่อยก็แล้วกัน ตายเถอะ หายากจังวะ มาอีกแล้ว ทั้งเสียงชาวบ้าน ทั้งเสียงลามะ ฟังบ่ออกเลยบัดนี้ อยู่ตรงไหนวะ ชิบหายแล้ว อยู่ตรงนี้บ่วะ ก็ไม่มี แย่งเลย อุ๊ย อุ๊ย เดินวนอะไรอย่างเงี้ย ชิบหายแล้วไง หาไม่เจอ ชิบหายแล้ว Oh my god. ให้ตายห่าสิ รับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เสียงน่ากลัวเกิน ไปไหนเนี่ย หายแล้ว ตัวใครสองเลย EP 2 EP 2 หาไปไม่เจอ ไปไหนวะ ไปไม่รู้ ไปไว้ ไปเลย สร้างหมู่บ้านยังไงวะ ตัดไปตอนหาเจอดีกว่าเนาะ หา 20 ปี โอ้ คำหยาบมาแล้ว เอาล่ะทุกคน ผมก็หาเจอแล้วนะคะ จบไปแล้ว เกมนี้ ไปแล้ว บาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เจอกัน EP 3 บาย